ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
มา ทำบุญให้อาหารปลาจ้าแล้วก็เดินเล่น
ทำบุญให้อาหารปลา เดินเล
เดิน่
น เย็นไหมคะทุกคน
เย็นดีมาก
วันนี้วัดอะไรเอ่ย
วันนี้วันแม่
แล้ววัดอะไรที่เรามา
วัดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันชื่อเรียกยากมาก
เออจำไม่ได้ ยาวมากก็เลยจำชื่อไม่ได้ก็มา
แล้วนี่พวกเราจะเดินไปไหนกันคะ
เดินเล่น นี่มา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 นี่
ร่มเย็นสุดๆ เดินไปสิเดินไปข้างหน้า โอ้ย มันกับปีไก่แล้วยังกลัวไก่อีกเหรอฮะ
กลัวไก่เหรอ
มันคอยเก็บหนูตอนนั้น
ตอนไหน
ก็ตอนนั้น
ดูทุกคนมีไก่
ตอนนั้นอะตอนไหน เธอมีบ้านด้วยเหรอเธอไม่มีบ้าน
มีไก่ด้วยค่ะ
แม่ไม่มีไก่ให้จิกหรอก
มี
ทุกคน ไก่สวยไก่ของวัดนะคะทุกคน
น่ากลัว
ไว้เลยจ้า ใบเดียว ร้อยเดียวป้าหน่อยวันนี้วันแม่
<laughs>
อยากให้คนเสื้อดำเนี่ย
เลขอะไร
นะเอา
เลขอะไร
98สาธุ
ไม่ใช่เลขที่เธอชอบหรอ
6ล้านไม่ตั้งใจซื้อเป็นรางวัลอย่าขัดลาภ
เธอ CMC CMC อะไรอะเธอ CMC ได้อะไร 3
1 2เอ้ย 13
13นี่แหละป้าว่าจะเอาไว้อยู่เนี้ย9889ในหลวงองค์เก่าเรียกกระแสในหลวงองค์เก่าแต่ป้าอยากให้ <laughs> อยากให้ละ งามข้างหน้าก็งามอารมณ์
เอาบ่ เอาบ่เอาบ่เอา
ข้างหน้าก็สวย
เอา เอาก็เอา
เนาะเอาก็เอาเนี่ยก็ยังจะได้เนาะ
เจ้าจะเอาก็เอา เขาให้ก็เอา
ก็ให้แล้วเนาะป้าว่าซื้อเอาไว้อยู่นี่เนี่ยใบเดียวเนี่ยอยากได้อยู่งาม898นี่นะเลขกระแสเขาละเขาอั้นเนี่ยเขา
เออ
โอ้ยให้ถูกเด้อ
จับ เพราะว่าอีหลาเพราะว่าเขาบ่รับพี่น่ะเขาบ่รับ
อ๋อ
องค์เก่านะ9889นี่เขาอ่านตั้งแต่โดนแล้ว
อ๋อ
ลองไว้ติดตัวหน่อยก็ได้เธอ
ลอง ติดตัว
จักหน่อย
เนาะ
ไปติดตัวไว้เด้ออุ้ยขอให้ถูกเด้อสาธุเด้อ
เอาไว้จักหน่อย สาธ
อยู่บ้านไหนนะบ้านไหน
ุ
ฮะ
อยู่บ้านไหนอ่ะ
อยู่สระแก้ว
ว้ายไปจีนบ้านเดียวกับปู่ย่าป้าอยู่สระแก้วหรือไปจีนหรือกระบินมั้งกระบิน
อ๋อ จ้ะ ไม่รู้จักเพราะว่ามาอยู่ไทยนานแล้ว
กระบินก็ไม่รู้ ว้ายอยู่สระแก้วเนี่ยอยู่บ้านนะทุกคน่นะ
ใช จ้า
มาเด้อ
รวย
มาให้รวยรวยเฮง
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดเรามา ทำบุญไหว้พระตอนนี้เราก็ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวจะลงคลิปที่ให้อาหารปลาให้ดูนะทุกคนแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเดินเที่ยวนะคะแต่ยังไงก็ให้ทุกคนฝากกดติดตามนะคะ ช่องยุ้ยแอนเอมมี่คู่รักคู่กัดด้วยนะคะแต่ไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะตอนนี้ก็คือมาเดินเล่นอยู่ที่วัดนะทุกคน ก็ข้างนอกก็จะประมาณนี้มีนกพิราบนะคะทุกคน แล้วก็มีคนเขามาให้อาหารปลานะคะ วันนี้ก็มาแบบว่าถ่ายข้างนอกอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปที่อาหารให้คนดูเพราะวันนี้วันแม่เนาะแต่แน่นอนว่าตอนเย็นก็จะมี หมูกระทะค่ะทุกคนเราทำเองนะคะไม่ได้ไปเราจะไปซื้อของแล้วก็ทำเองกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาเนาะ ก็กินดึกๆหน่อยแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็จะเอาลงให้ทุกคนดูแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปของที่อยู่วัดนะคะทุกคนแต่ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ถ้าเสียงช่วงไหนที่ว่ามันขาดหายออกไปก็ขออภัยด้วยนะคะแน่นอนก็ยังมาสามสาวเหมือนเดิมมียุ้ยแล้วก็เอมมี่แล้วก็ หนูนาเหมือนเดิมนะคะทุกคนสามสาวเหมือนเดิมแต่วันนี้ก็คือมาข้างนอกก็คือวันแม่นะทุกคน วันแม่วันนี้ก็เลยพากันมาไหว้พระทำบุญกันนะคะ แต่ยังไงเราก็ ยังมีคลิปให้กินอาหารให้ดูเหมือนเดิม เย็นนี้เราจะเป็นอะไรนะหมูกระทะหมากระทู
จิ้มจุ่มหมูกระทะ
จิ้มจุ่ม
แต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะแต่ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย